โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม FKL นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิคการปรับเสียงไมค์ให้นุ่มขึ้นด้วย Plugin Marvel GEQ ในโปรแกรม OBS กันนะครับ มีเทคนิคการปรับยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลยนะครับ
ตอนนี้ช่อง FKL สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับ พร้อมรับสิทธิพิเศษไปเลยนะครับ มีราคาทั้งหมด 4 ระดับนะครับ Supporter Level 1 20 บาทต่อเดือน Supporter Level 2 50 บาทต่อเดือน แอดมิน 300 บาทต่อเดือน VIP 1,000 บาทต่อเดือน แล้วผู้สมัครสมาชิกเวลา Comment ในไลฟ์สดหรือ Comment ที่ใต้คลิป ก็จะมีป้ายผู้สนับสนุนเท่ๆอยู่หลังชื่อนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้อิโมจิที่เรากำหนดไว้ได้นะครับ สมัครกันเยอะๆนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
โอเคนะครับทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ในโปรแกรม OBS กันแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปทำการดาวน์โหลด Plugin Marvel GEQ กันก่อนนะครับ ให้เรากดไปที่หน้าเว็บของ Voxengo เลยนะครับ ให้ทุกคนทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปเข้ามาหน้าเว็บนี้ได้เลยนะครับทุกคนเราก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้าเว็บของ Voxengo นะฮะก็จะเป็น Voxengo Marvel GEQ ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับให้ทุกคนทำการดาวน์โหลดที่ปุ่มดาวน์โหลด VST for Windows ตัวนี้นะครับ กดคลิกไปเลย แล้วตัว Voxengo ก็จะทำการดาวน์โหลดที่ซ้ายมุมล่างนะทุกคนนะ โอเคนะครับ พอทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดไปที่สามเหลี่ยมนะฮะ แล้วกดไปที่คำว่าเปิดนะครับ แล้วกด yes นะครับ ให้เราทำการปิดหน้าเว็บไปได้เลยนะครับ ให้เราทำการปิด OBS ไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างการติดตั้งของ Voxengo Marvel GEQ ขึ้นมานะครับ ก็ให้เราทำการกดคำว่า accept นะฮะ แล้วกด next นะฮะ ให้เรากด next นะครับ แล้วก็ให้เราดูตำแหน่งการติดตั้งด้วยนะครับว่า Plugin ตัวนี้เขาติดตั้งอยู่ที่ไหน ให้เรากด next ได้เลยนะครับ แล้วกด next นะฮะ กด install ฮะ กด finish นะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งตัว plugin Marvel GEQ แล้วนะครับ ให้เราทำการกดเปิดโปรแกรม OBS ขึ้นมาเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน หลังจากที่เราเปิดโปรแกรม OBS ขึ้นมาแล้วครับ ก่อนที่เราจะใช้ Plugin ปรับเสียงนะครับ ให้เราทำการเปิดมอนิเตอร์ฟังเสียงไมค์ของเราก่อนนะครับ ให้เรากดเปิดไมค์ก่อนนะ แล้วให้ทำการกดคลิกขวาที่ฟันเฟืองนะครับ กดไปที่คำว่า Advanced Audio นะ แล้วให้เราไปที่ไมค์ของเรานะที่เป็น Active อยู่นะฮะ มาในส่วนของ Audio Monitor นะครับ ให้เปลี่ยนจาก Monitor Off ให้เป็น Monitor Only นะฮะ แล้วทีนี้เราก็จะได้ยินเสียงของเราแล้วนะครับ ก็จะเป็นเสียงแบบนี้เลย พอเราได้ยินเสียงของเราแล้วนะครับ ให้เราปิด close ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการใส่ฟิลเตอร์ให้กับเสียงนะครับ ให้เรากดไปที่ฟันเฟืองนะครับ กดคลิกขวาหนึ่งทีนะครับ กดไปที่คำว่าฟิลเตอร์นะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนก็จะได้ยินเสียงซ่าๆของไมค์ของเรานะ เพราะตอนนี้ไมค์ของเราไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไรเลยนะครับ แล้วไมค์เราก็อาจจะมีเสียงเบาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการปรับแต่งเสียงด้วยฟิลเตอร์กันก่อนนะครับ ให้เรากดไปที่บวกนะครับ แล้วไปที่คำว่า gain นะครับ กดโอเคนะครับ ตัว gain นะครับก็จะเป็นฟิลเตอร์ที่เอาไว้ปรับความดังของระดับเสียงนะครับ สามารถที่จะปรับให้เบาลงได้นะครับ หรือว่าดังขึ้นได้นะครับ ถ้าไมค์ของใครที่เสียงไม่ดังนะครับ ก็สามารถที่จะปรับตัวนี้ขึ้นได้เลยนะครับ อย่างของผมก็ดังปกติแล้ว ผมก็ใช้เป็นค่า default นะฮะ ต่อไปนะครับให้ทุกคนกดไปที่รูปบวกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลดเสียงซ่าของไมค์นะครับด้วยฟิลเตอร์ noise suppression นะครับ ให้เรากดไปเลยนะครับ กดโอเคนะครับ โอเคนะครับทุกคน ทุกคนก็จะเห็นความต่างนะครับพอเพิ่มฟิลเตอร์นี้ขึ้นมาครับ เสียงรอบข้างหรือว่าเสียง noise ต่างๆ เสียงซ่ามันก็จะเบาลงนะครับ ให้มาในส่วนของ method นะให้เราตั้งเป็น good quality นะ เพื่อการลดเสียง noise ที่ดีที่สุดนะครับ ก็ให้เลือกเป็น good quality ตัวนี้นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่ม plugin Marvel GEQ นะเพื่อมาปรับโทนเสียงไมค์กันนะครับ ให้เรากดไปที่รูปบวกนะครับ แล้วกดไปที่คำว่า VST 2.x plugin นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ กดลูกศรลงนะครับ แล้วเราก็จะเห็นคำว่า Marvel GEQ นะครับ ให้เรากดที่ตรงนี้เลย พอเรากดแล้วนะครับ ให้เรากด Open Plugin นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ตัว Plugin ของ Marvel GEQ ก็อยู่บนหน้าจอเราแล้วนะฮะ ให้ทุกคนมาตรงที่ปุ่มปรับโทนเสียงนะครับที่ขึ้นลงได้นะครับ ก็จะแยกให้ทุกคนเลยนะว่าโซนซ้ายสุดก็จะเป็นเสียงเบสเสียงทุ้มนะครับ โซนกลางก็จะเป็นเสียงกลางนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นเสียงแหลมนะครับ ทุกคนสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนขึ้นให้ดูนะ ฮัลโหล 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 เห็นไหม เสียงเราก็จะแหลมขึ้นนะครับ แหลมขึ้น เดี๋ยวเราเอาลงก่อน ถ้าเราปรับเสียงฝั่งนี้ขึ้น ฮัลโหล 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสียงเราก็จะทุ้มขึ้นครับ เสียงมีเบส มีมิติขึ้นฮะ ประมาณนี้เลย ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮัลโหล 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม ถ้าเราปรับลงก็เสียงเบสก็หายเลย ฮัลโหล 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 เห็นไหม เสียงเราก็จะแตกต่างกว่าเดิมนะ ฮัลโหล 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 เห็นไหม ถ้าเราปรับที่ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเสียงทุ้มนะ ฮัลโหล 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ทุกคนก็สามารถที่จะปรับแต่งกันได้เลยนะครับ ทุกคน ถ้าใครอยากให้กลับมาเป็นแบบเดิมก็กดที่ reset นะครับ ก็จะกลับมาเป็นแบบเดิมแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำตัว preset ของ Plugin Marvel GEQ นะครับ ว่า preset ไหนที่ผมชอบใช้นะครับ ให้เรามาที่ preset นะครับ กดมาที่ลูกศรนะครับทุกคน แล้วกดไปที่ Session Bank นะฮะ แล้วให้เราเลื่อนมาตรงที่คำว่า Brighter and Bossy นะ ผมก็ใช้เป็นตัวนี้นะทุกคนนะ ปุ๊บ กดคลิกหนึ่งที ก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่ผมนิยมใช้ในตอน stream นะครับทุกคนนะ ก็อาจจะมีการปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ อาจจะมีปรับเสียงทุ้มขึ้นนะครับ ปรับเสียงเบสขึ้นนะ ให้แบบเสียงมันดูมีมิติขึ้นนะครับ ตัวแหลมก็เอาขึ้นนิดหน่อย เอาขึ้นประมาณนี้ เสียงกลางก็ประมาณนี้หน่อย โอเค ก็จะเป็นเซตนี้นะครับที่ผมนิยมปรับใช้ตอน stream นะครับทุกคนนะ ก็เสียงจะได้ยินแบบที่ทุกคนได้ยินตอนนี้เลย ทุกคนว่าเสียงมันเป็นไงบ้าง เสียงมันรู้สึกแบบมีความอิ่มๆไหมมีเบสให้มันแบบนุ่มๆขึ้นนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะปรับแต่งในส่วนนี้ได้เลยนะ ถ้าทุกคนชอบโทนเสียงแบบไหนก็ปรับแต่งกันได้เลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับโทนหลังจากที่เราปรับแต่งได้เสียงที่เราต้องการแล้วนะครับ ให้เรากดกากบาทออกเลยนะครับ แล้วกดปิดเลย หลังจากที่เราทำการปรับแต่งเสียงอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราปิดมอนิเตอร์ของเราด้วยนะครับ ให้เรากดคลิกขวาที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วให้เรากดไปที่ Advanced Audio เหมือนเดิมนะครับ แล้วมาในส่วนของไมค์ของเรานะครับ เปลี่ยนจาก Monitor Only เป็น Monitor Off นะฮะ แล้วปิด Close ไปเลย แล้วเราก็สามารถที่จะ stream หรือบันทึกวิดีโอด้วยเสียงที่เราปรับแต่งได้แล้วนะครับ แค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะปรับเสียงไมค์ให้นุ่มขึ้นได้แล้วนะครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถกด Like กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ